สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆคนแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็ ที่เพื่อนๆเห็นกล่องใบนี้อยู่ข้างหน้านะครับ ก็จะเป็นของลูกค้าที่ส่งมาให้เช็คดูอาการนะครับ ก็ สำหรับกล่องใบนี้นะครับ ก็มาจาก คุณสมศักดิ์ซาวนะครับ จากเพชรบุรี กล่องก็สภาพก็ โหก็ค่อนข้างจะยับเยินเพิ่งมาถึงเมื่อกี้นี่เองนะฮะ หลังจากที่ตอนเช้าเนี่ยก็คือผมไปบินเล่นกับ คุณตะวันรีวิวนะครับ ก็พอมาตอนบ่ายวันนี้ก็เลยว่าจะรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะฮะสำหรับฮอลำนี้เนี่ยแต่ฮอลำเนี้ยผมบอกได้เลยว่าเป็น CHASE 360 เป็นของค่าย KDS นะครับ แต่ว่าวันนั้นที่ผมคุยกับลูกค้าไว้เนี่ย ผมจำได้ว่า จะให้เอามาปล่อยเป็นราคามือสองนะครับ ลำนี้ แต่ว่าเดี๋ยวรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ดูฮอก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างลำนี้จะขายไม่แพงนะครับ เพราะว่า ก็รู้ๆกันอยู่ว่าฮอ KDS ตัวเชสตัวเนี้ยก็ กระแสความนิยมเนี่ยมันก็ในช่วงนี้ก็คือก็จะลดลงนะครับ สำหรับใครที่อยากได้ฮอที่เอาไปบินเล่น แบบว่า ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ พอบินได้ในราคาที่แบบสบายกระเป๋าตังค์นะครับ ก็ มาดูลำนี้กันเลยนะครับว่า มันมีสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะฮะ ช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะเงียบๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าช่วงโควิด ระบาดรอบ3นะครับ ช่วงนี้ก็ ลำบากไปหมดเลยนะฮะ <laughs> ช่วงนี้งานผมก็เบาลงเบาลงกัน พอสมควรนะครับ ก็เบาลงแล้วล่ะ งานประกอบลำใหม่ตอนนี้ก็เงียบไปเลยนะฮะ ถ้าใครที่สนใจอยากได้ฮอเนี่ย ช่วงนี้ผม ก็พอมีเวลาทำให้แค่วันไม่กี่วันก็เสร็จแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวมาดูวิทยุก่อนเลยนะครับว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับกับวิทยุ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจรายละเอียดตรงนี้ก็คือเดี๋ยวโทรมาสอบถามผมกัน ได้นะครับว่าขายราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะฮะ เพราะว่าเห็นคุยกันเกริ่นกับลูกค้าว่าก็ว่าจะขายนะฮะ แต่ว่าในเรื่องของราคาเนี่ยยังไม่ได้ตกลงกันนะฮะว่าจะขายอยู่ที่เท่าไหร่ ในคราวที่แล้วก็จะโลโก้700ก็รีวิวไปแล้วนะครับใครที่สนใจโลโก้700ก็ ทักกันเข้ามานะครับ อันนี้วิทยุเป็น FlySky i6 นะครับเป็นรุ่นเก่า มาพร้อม receive นะครับ อันนี้เดี๋ยวมาดูตัวฮอกันนะฮะ ถ้าใครที่อยากได้ฮอที่ราคา ไม่แพงนะครับแล้วก็ไปบินเล่นโดยที่ไม่ซีเรียสว่าต้องเป็นฮอค่ายไหนอะไรยังไงนะครับก็ ผมว่าตัวนี้ก็น่าจับตามองนะครับ แล้วก็เป็นฮอที่เป็นระบบสายพานทั้งลำด้วยนะครับ เป็นฮอที่เป็นระบบสายพานทั้งลำแล้วก็ เงียบ ก็จะใช้เบสความยาว360นะครับ เป็นสายพานหน้าหลัง เขาเรียกกันว่า CHASE 360นะครับตัวนี้ canopy ก็มี ตำหนิบ้างเป็นธรรมดานะครับแต่ก็ไม่ได้มีแตก หรือว่าหักตรงไหนอะไรยังไงนะครับก็ พอใช้ได้นะครับ ลำนี้ผมบอกเลยนะว่า ไม่เกิน 8,000 นะครับ ลำนี้ เดี๋ยวมาดูชุดไฟกันใกล้ๆเลยนะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับลำนี้จะมีแบตให้ด้วยนะครับ มอเตอร์นะครับเป็นมอเตอร์ 1,800 kV นะครับตัวนี้ใช้เป็น6เซลล์นะครับ เป็นมอเตอร์ของการ์ดนะครับ การ์ดนี่คือเป็นยี่ห้อนะครับยี่ห้อการ์ด 1,800 kV servo ยกพีท KST 215นะครับ กล่อง K-bar น้ำเงินนะครับ servo กันหาง KST KT 515นะครับ KT 515ไม่ใช่565นะครับ เดี๋ยวไม่แน่ใจเดี๋ยวขอดูตรงนี้อีกทีนึง ก็เป็นโอ้เก็บไว้นานนะครับตรงนี้มีรู้สึกว่าจะมีขี้ดินติดตรงนี้นิดนึงนะครับ แต่ไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวแปรงปัดก็ออกแล้วนะฮะ แล้วก็ speed นะครับ speed จะเป็นของ Hobby Wing Platinum 60 แอมป์นะครับตรงนี้ พอลำนี้จะเป็นสายพานหน้าหลังนะครับมีสายพานตรงนี้1เส้น นะครับแล้วก็จะมีเส้นที่2คือจากตรงนี้ไปหางหลังนะครับ ชุด head ก็จะเป็นชุด head แบบว่าเป็นอลูทั้งชุดเลยนะครับเป็น fiberless นะครับ ชุดหางก็เป็นชุดหางอลูนะครับใบหางของ RT นะครับ ใบหางจะเป็นของ RT บูมลำนี้ไม่มีตกไม่มีอะไรเลยนะดูแล้วสภาพแล้วโอเคแต่ว่าขาสกีด้านหน้า จะมีบิ่นบิ่นหายไปนิดนึงนะครับตรงนี้ เดี๋ยวมาลองเสียบแบตกันดูนะครับว่ามันทำงานได้ปกติดีไหมครับ เปิดวิทยุแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมลองเลือกลำดูก่อน โมเดล select 1 2 3 4ไม่มีชื่อลำนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวผมขอเป็นลำที่1แล้วกัน เดี๋ยวดูโฮนก่อนว่ามันตัดหรือยัง โอเคโฮนตั้งไว้แล้วนะครับก็ตัดไว้เลยเดี๋ยวเสียบแบตเลยนะฮะ อ๋อนี่ใช้ receive ของ T6J นะครับ อ่ะ receive นะครับเป็นของ Futaba นะครับของ T6J นะครับตัวนี้ไม่ได้เป็น S-Bus เป็นแบบระบบธรรมดานะครับ วิทยุตัวนี้ก็เลยต้องตัดทิ้งนะฮะก็ ไม่ได้นะครับเดี๋ยวมาใช้วิทยุ T14 ตัวนี้ในการบายนะครับ นี่ผมบายเสร็จแล้วล่ะแล้วก็เดี๋ยว ผมจะลองเสียบดูนะครับ ก็ทำงานปกตินะ ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวลองไปฮอป หน้าบ้านดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับลำนี้ เดี๋ยวขอขันใบหางแน่นๆกัน เดี๋ยวขอเช็คดูอาการก่อนนะ สว่าเพจไม่เสมอกันนะฮะเดี๋ยวขอตั้งแบบคร่าวๆก่อนนะฮะเพื่อจะไปทดสอบในการบิน เอาลงอีกนะฮะตัวที่2โอเคเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวดูในส่วนของเกณฑ์ โหน้อยไป สัก75อ่ะเดี๋ยวลองไปบินดูนะครับว่าฮอลำนี้จะเป็นยังไงนะครับ สำหรับลำนี้ก็จะขายเป็นในราคามือสองนะครับ ก็เดี๋ยวไปฮอปลองฮอปหน้าบ้านดูนะครับ พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมา hop ลำนี้ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็ที่ผมเห็นเมื่อกี้ก็จะมีตำหนิละ ก็ตรงขาสกีนะครับ ตรงนี้ ข้างล่างเนี่ยมันจะมีรอยแตกนะครับ เดี๋ยวผมจะหาแหวนรองแล้วก็ยึดน็อตให้นะครับ แล้วก็ตรงช่วงนี้ ก็ตรงนี้ไม่ได้เป็นรอยร้าวนะ อันนี้มันเป็นเหมือนรอยกาวที่มันย้อยลงมานะครับ ก็จะมีตำหนิตามสภาพแบบนี้นะครับ ที่ผมบอกเพื่อนๆนะครับ แต่ว่าก็ไม่มีแตกมีหักนะฮะ แต่ก็จะมีตรงนี้แหละครับ ที่ผมจะต้องเดี๋ยวหาแหวนรองนะครับ แล้วก็ยึดให้ดีๆนะครับ เหมือนข้างนี้ อ๋อ แต่ข้างนี้มันหักนะครับ ข้างนี้จะมีหัก แต่ว่า modify ได้นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวมาดูอาการบินกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหานะครับ มือสองราคาถูกๆ เอาไปบินเล่น กับ Chase 360 ลำนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเอาไปวางเลย เพิ่งมาถึงเมื่อกี้นี่เองนะฮะ ใหม่ๆ ร้อนๆ จากเตาเลยนะฮะ โอเค มุมนี้ได้แล้วนะฮะ บินได้ปกตินะครับ นิ่งพอสมควรนะครับกับเบส360ครับก็บินได้เป็นปกตินะครับ แต่ว่าตอนนี้แบตมันหมดนะฮะเดี๋ยวตรงส่วนขาสกีเดี๋ยวผมจะ modify ให้ดีๆนะฮะตรงนี้นะครับ จะหาแหวนรองยึดน็อตยึดอะไรให้นะครับ ครับก็บินไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับตัว Chase 360 นะครับลำนี้ ก็เดี๋ยวในส่วนของเรื่องของราคานะครับ ผมบอกเลยว่าก็คุยกันได้นะ ตอนนี้คือผมยังไม่ทราบว่าราคาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมยังติดต่อ เจ้าของฮอ <laughs> ไม่ได้นะครับ แต่ว่าราคาคงไม่กี่พันหรอกนะครับสำหรับลำนี้ไม่รวมวิทยุนะครับ แล้วก็แบต มีแบตเตอรี่ให้ไป1ก้อนด้วยนะครับ 1,450 มิลลิแอม ชุดไฟก็อย่างเทพเลยนะฮะลำนี้เดี๋ยวส่วนของราคาเนี่ยเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ โทรสอบถามได้นะครับลำนี้เอาไปบินฝึกบิน hobby บินเล่นนะครับ ได้เลย ราคาไม่กี่พันหรอกนะฮะลำนี้ ยังไงก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดติดตาม กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ